ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะ Cooper Channel วันนี้ก็จะมารีวิวชุด จัดมินนะครับ นี่ไง จัดมิน 4 ส่วนอัปเดตมานะนี่ แล้วก็ 3 ส่วนเป็นของ วันแม่นะ ก็ patch ประจำวันที่ 31 นะครับ กรกฎาคม นะครับ status มาดู status กันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ นี่ status จัดมินก็ที่อัปเดตมาก็คือหน้านี่ เห็นไหม status เป็นสายสมดุลสายถึกนะครับ สมดุลแรงสายถึกอะไรอย่างนี้ทำได้นะ หน้าเสื้อ status เหมือนกันเลยนะครับ หน้ากับเสื้อนะ นี่ เอ้ยหน้าผมนะ หน้าเสื้ออะไรนะ หน้าผมนะ status เดียวกันนะครับ ส่วนเสื้อก็เป็น ขีคู่เหมือนกันนะ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางถึกสมดุลมากกว่านะครับ นี่เสื้อเกงก็ประมาณนี้ สงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าทำไมมามีแค่ status มันใส่ครบ7ส่วน ใช่ไหมแต่มันไปอัปเดตมาแค่4ส่วนนะ3ส่วนอีก3ส่วนหลังเนี่ย เป็น3ส่วนจัดมินนะที่อยู่ในโยกตู้ครับ ปีกจัดมินนะ อันนี้ไม่ใช่นะ มันจะเป็นปีกจัดมินนะฮะปีกจัดมินประดับแหวนอะไรเงี้ยอยู่ในโยกตู้นะครับ ก็ใส่ครบ7ส่วนก็ลั่นๆกันไปนะครับ ส่วน อันนี้ก็เป็นมัมเดย์นะ3ส่วนนะครับ ใส่3ส่วนนะ สายฟาร์มสายอะไรเงี้ยลั่นอยู่นะเนี่ย สายฟาร์มสายอะไรทำเล่นได้นะครับเนี่ย3ส่วน All Attack 120 Crit Damage 15 นะ ก็เหมือนกันทั้ง3ส่วนเลย หลังจะมีเลือดมากกว่า 500 ตามลำดับนะ ลดชิ้นละ 500 500 500 นะ ที่เหลือก็เหมือนเดิมกันหมด ตัดเดียวกันหมดเลยนะครับ นี่ status ประมาณนี้นะ หาได้จากไหนใช่ไหม หาได้โดยการเปิดไข่นะฮะ นี่เลย เปิดกงเปิดกล่องเปิดไข่เปิด นี่กล่องละ 4,000 4,000 DE นะครับ ไม่แพงนะ ก็ถ้ารวม ช่วงนี้ DE ก็ลดประมาณ 40-50 นะ คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ตกประมาณ 2,000 2,000 กว่านะ 2,000 กว่า 2,020 25 น่าจะประมาณนี้นะครับ กล่องนี้นะ นี่ ในกล่องก็จะมีของประมาณนี้นะครับ สวยๆแบบ ตัวเซล่าน่าจะสวยมากนะ แต่ผมเป็นตัวจูเด ใครมีตัวเซล่าได้มาจะสวยแบบผมเปล่า คือมันเป็นผู้ชายหวานนะเนี่ยอันนี้ผู้ชายหวานนะ ก็ประมาณนี้ครับ status ก็เป็นถึกสมดุลนะ นี่ถึกสมดุล ใส่สี่ส่วนอะไรเงี้ย สี่ส่วนนี้แล้วก็มือเท้าเป็นชาโดอะไรเงี้ย สามหลังเป็นจัดมิน7ส่วนอะไรเงี้ย ออดิฟ600อ่ะเยอะจัด ชุดแบบสวยๆแบบ สวยๆเท่ๆนะ ก็วันนี้ก็เอามารีวิวชุดประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ไปหาซื้อหาอะไรก็ได้ใน DE Shop นะครับ กล่องละ 4,000 นะครับ ถ้าเป็น ไม่แน่ใจว่าสุลต่านหรือว่า ZM เขารับกดกันเท่าไหร่นะ คิดว่าน่าจะอยู่ช่วงนี่ไงกล่องแม่ 20 กล่องแม่ 20 นะ กล่องเมื่อกี้นะครับ ไปหาจับหาจองหาซื้อก็ได้ น่าจะลด 50% นะครับถ้ากด 20 นะ หาจับหาจองหาเปิดหาซื้อ ทำสายสมดุลกันเอามาฟาร์มก็ได้นะอันนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ ไว้เจอกันครับ